สวัสดีค่ะ คุณนัทนะคะ ช่อง Healer by Nattanan Punsuk9159 วันนี้เรามาทำคลิปเป็น random กันนะคะในหัวข้อที่ว่า ไม่มีความบังเอิญที่คุณมาได้ชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นของคุณชาว random ชาว FC ชาวเราทุกคนทุกท่านนะคะ มีข้อความใดเรื่องใดให้คุณได้รู้ เป็นสิ่งที่กระทันหันปัจจุบันสิ่งใดก็ให้ขอให้คลิปนี้จงเปิด มาเป็นพลังงานของชาวเราทุกๆท่านนะคะ ในหัวข้อที่ว่าไม่มีความบังเอิญที่คุณได้มาชมคลิปนี้เป็นของคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของชาว random ในครั้งนี้นะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ แห่งโหราศาสตร์ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่ FC นับถือที่คนนั้นนับถือทั้งสิ้นทั้งปวงนะให้มาเปิดดวงให้คุณได้รู้ ข้อความด่วนๆเรื่องราวใดที่คุณมันเป็นสิ่งที่ปัจจุบันสิ่งใดคุณจะได้นำปรับไปใช้ในชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ มาดูพลังงานของชาว random ด้วยกันนะคะ ขอให้คุณตั้งจิตอธิษฐานว่าเป็นพลังงานของคุณ เป็นสิ่งที่มาเพื่อเสริมมาเพื่อเป็นความบันเทิง มาเพื่อเป็นความรู้ มาเพื่อให้คุณได้นำปรับไปใช้ในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานของชาว random ในครั้งนี้ก่อนนะคะ ว้าว โอ้หนึ่งไม้ หนึ่งไม้ High Priestess ว้าว พลังงานดียอด เยี่ยมนะคะ Eight of Pentacles หนึ่งเหรียญ Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ Temperance Temperance พลังงานของชาวเราในครั้งนี้นะคะ ชาว random ในครั้งนี้นะคะ คุณ จะได้รู้สิ่งใด คุณจะได้รู้นะ คุณจะเกิดปัญญานะในตัวเองของคุณนะคะ ปัญญาคุณจะเกิด เป็นความ มั่นคงนะ ความสำเร็จ สิ่งที่คุณมุ่งหวังสิ่งใดนะ คุณจะได้นะคะ ต่อจากนี้เป็นทางด้านการเงิน ความสำเร็จทางมีความสุขทางใจของคุณก็ได้นะ ความสุข จากการที่คุณ ศรัทธาในสิ่งที่คุณมี คุณศรัทธาตัวตน คุณศรัทธาใน ปัญญาในความรู้ความสุข โลกแห่ง การใฝ่รู้ของคุณจะเปิดนะ คุณจะได้ปรับพลังงานโดยแท้ทรูนะ ต่อจากนี้นะ คุณจะเป็นสิ่งใหม่ คุณจะไม่ใช่คนเดิมนะ คุณจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะ เป็นไพ่ ลัคนาราศีกรกฎลัคนาราศีธนู แล้วก็ธาตุไฟธาตุไฟธาตุดิน เนี่ยคือพลังงานคุณตอนนี้นะคะเป็นสิ่งที่มันถึงเวลานะ เหมือนพลังงานของคุณเตรียมพร้อม transform เป็นสิ่งใหม่ ตัวตนของคุณ เกิดจากการที่คุณรู้ มองเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง คุณเห็นคุณค่าของ ภายในของคุณขั้นสูงสุดนะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้นะพลังงานของคุณ คุณตื่นรู้ คุณรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้จาก มองลึกซึ้งนะคุณจะมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างลึกซึ้งคุณ อ่านตัวเองคุณอ่านผู้คนได้นะคุณมี sense คุณมี sixth sense คุณมีพลังภายในพลังจิตสัมผัสนะ ไพ่รหัส Princess ใบนี้นะ เป็นไพ่เหมือนรูปพระจันทร์เสี้ยวนี่คือปัญญาของคุณจะถึงขีดสุดนะคุณจะใช้ปัญญาของคุณในทิศทางที่สร้างความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนทั้งทรัพย์ทั้ง การเป็นอยู่ทั้งพลังภายนอกภายในคุณจะเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะต่อจากนี้นะคะเรามาดูกันนะความ สิ่งใดที่คุณควรรู้เพราะไพ่ในครั้งนี้ ไม่มีบังเอิญนะคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของโค้ชในครั้งนี้นะไม่มีความบังเอิญนะสิ่งใดที่คุณจะได้รู้ขอให้ไพ่เปิด ให้คุณได้รับทราบนะคะ เลขที่เกี่ยวข้องกับคุณนะมีเลข2เลขพระจันทร์นะคะแล้วก็เลข14เลขอาทิตย์กับเลข ดาวพุธนะคะเลข4 14เลขคุณจะเป็นนักคิดนักพูดปัญญาคุณจะเกิดมาเพื่อ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวตนปรับเปลี่ยนแปลงผู้คนนะคะ เรามาดูกันนะสิ่งใดที่คุณจะได้รู้ ไม่มีความบังเอิญที่คุณทุกท่านเข้ามาชมคลิปของคนนั้นในครั้งนี้นะสิ่งที่คุณควรรู้สิ่งที่ พลังงานของไพ่อยากจะบอกคุณนั่นเองนะคะ ให้คุณนำปรับไปใช้ทำไปเพื่อ เป็นพลังงานที่ คุณ หรือคนเราทุกคนทุกท่านนะมันมี เปลี่ยนแปลงได้เสมอนะพลังความคิดจิตวิญญาณไม่มีใครจะอยู่กับที่ไม่มีใครสิ่งใดที่จะไม่เปลี่ยนนะ เราไม่เปลี่ยนแต่เหตุการณ์รอบตัวเราก็เปลี่ยนอยู่ดีนะ <laughs> เป็นสิ่งที่มัน ต้องยอมรับในสิ่งนี้นะ แล้วก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนพร้อมที่จะรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่เข้ามาทดสอบเราอยู่เสมอ นั่นเองนะคะ ว้าว9ดาบ ว้าวThe Devil The Devil อัศวินถือไม้เท้าอัศวินเหรียญอัศวินไม้เท้ามาแล้วนะ7 7 7ดาบ1เหรียญ1ดาบ8ถ้วย6ถ้วยว้าว Justice Justice ลัคนาราศีตุลนะคะ พิจิก ตุล อัศวินถือถ้วย โอ้ มาครบแล้วนะ ไม้ถ้วยเหรียญนะคะ <laughs> ครบครันนะคะ หกถ้วย ควีนเหรียญ สี่ไม้ Hierophant High Priestess Hierophant นะคะ ไพ่นักบวช ไพ่พระนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายนะ มาในพลังงานชาวเดรอมในครั้งนี้หมดเลยนะคะ คุณจะเข้าใจสัจธรรมนะว่าทุกข์ ผู้คนทุกข์ คุณก็ทุกข์นะ คุณมองเห็นนะ สิ่งที่คุณจะได้รู้ต่อจากนี้ คุณจะเข้าใจว่าการอยู่การมีของความทุกข์มันเป็นธรรมดานะ คุณจะลึกซึ้งลงไปนะ คุณจะลึกซึ้งทางจิตวิญญาณ เธอจะได้รู้ เธอจะได้ตื่นนะ ไพ่ The Devil เลข 15 เลข 14 เลข 15 ไพ่จะ Temperance แล้วก็เลข 15 เรียงกันนะคะ เลข 15 เลขของดาวจันทร์ เลขของการมี passion นะ คุณจะมี passion กับภายในของคุณ ตัวตนของคุณ ได้รู้ได้ตื่นนะ เป็นไพ่ The Devil คุณจะเรียนรู้สิ่งใด คุณจะรู้ลึกรู้จริงนะ ต่อจากนี้คุณจะลึกซึ้งทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณขั้นสูงสุดนะ การจะเป็นคุณ การที่คุณจะลงมือทำสิ่งใด เห็นไหมคะ จะใช้ปัญญา ใช้ความรู้ ใช้วุฒิภาวะ ใช้ความรัก ใช้หลักแห่งการลงมือนะ ลงมือทำปฏิบัติ ขอให้เธอปฏิบัติ ขอให้เธออยากรู้สิ่งใดให้เธอลงลึกจริงนะ ให้เธอเรียน ให้เธอค้นหาความรู้ ขอให้เธอรู้ว่าเธอสามารถจะเป็น จะมีทุกสิ่งทุกอย่างได้ มันก็ต้องเริ่มจากที่คุณจะต้องหันหลังจากตัวตนคนเก่าเพื่อเป็นสิ่งใหม่นะ เราสามารถจะวางพลังงานลบๆ วางพลังงานที่ไม่ใช่ คนที่ไม่ใช่ เรื่องที่ไม่ใช่ งานที่ไม่ใช่ ทุกอย่างนะ มันต้องละได้นะ ละได้ เส้นทางเดิม มันก็ต้องเริ่มใหม่ใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะ ให้คุณเชื่อว่าคุณสามารถจะเป็นความสุข เป็นความอิ่มเต็ม คุณสามารถจะเติมเต็มตัวเอง คุณสามารถเติมเต็มผู้คนอื่นๆได้ การให้ การรับ การสมดุล การจิตใจดี มีเมตตา จะนำพาตัวตนของคุณให้พบแต่ความสุข พบสิ่งที่คู่ควรนะ สิ่งใดที่คุณได้ คุณก็จะได้ต่อจากนี้นะ ไพ่มาบอกคุณแล้วนะ ไพ่ลัคนาราศีตุล ไพ่ Justice นี่คือสิ่งที่เธอจะได้มา เพราะสิ่งนั้นไม่คู่ควรกับเธอ ไพ่จะบอกคุณชาวแรนดอม ชาวเราในครั้งนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดมาเพื่อเธอแล้วนะ สิ่งใดที่จะได้ความรักความสุข จะมีใครมาให้คุณค่าคุณ คุณให้คุณค่าใครกันชุก มอบความรู้สึกดี คุณส่งต่อความรู้สึกดีให้ผู้คน แล้วคุณก็ได้เป็นผู้รับความรู้สึกดีๆ ที่ผู้คนมอบให้คุณ มันเป็นความสมดุลนะต่อจากนี้นะ เป็นไพ่สี่เหรียญคือการที่คนเรา จะรอให้คนเห็นคุณค่าก็ต้องเริ่มจากคุณเห็นคุณค่าตัวเองก่อน การที่เราเชื่อมั่นศักยภาพของตัวคุณเอง คุณเชื่อว่าคุณเป็นความสุขของคุณได้ คุณเชื่อว่าคนทุกคนสามารถจะเป็นความสุขของตัวเองได้ นี่คือพลังนะ เป็นพลังบวก เป็นพลังภายใน พลังแห่งความสุข พลังอามอิ่มเต็ม พลังแห่งการใช้ความคิด เนี่ย การเจรจาคำพูดความคิดของคุณเกิดจาก คุณ ลงมือนะ คุณ รู้ว่าการที่คุณจะให้คุณค่า ตัวเองให้คุณค่าใคร ก็ต้องเริ่มจากภายในของคุณนี่แหละ เห็นไหมคะเป็นไพ่เจ็ดดาบ คุณจะรู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งไปนะต่อจากนี้นะไพ่เจ็ดดาบนี่เห็นไหมคะมีแสงแห่งดวง อาทิตย์ส่องลงมาแล้วนะ มีนกอยู่ตรงนี้คือ เหมือนกับคุณจะมีพรายกระซิบบางสิ่งบางอย่างมาบอกคุณอยู่เสมอนะคุณอยากรู้สิ่งใด จะล่วงรู้ได้จากปัญญา ของคุณนั่นเองนะไพ่หนึ่งดาบนี่คือปัญญาความรู้ ให้คุณ ละวางพลังงานลบๆพลังงานเก่าๆพลังงานของความทุกข์ยากได้ คุณจะเกิดปัญญาเห็นไหมคะเป็นไพ่แปดถ้วยตรงกับไพ่เก้าดาบ นี่คุณสามารถจะ ลดละวางความทุกข์ได้คุณจะอยู่ความทุกข์ ได้อย่างมีความสุขคุณจะพบใครบางคนที่มาเติมเต็มคุณก็ได้นะเป็นไพ่ หกถ้วยนี่คือการเติมเต็มการรับการให้ที่ดีนะคุณจะ เติบโต ไปด้วยกันนะกับใครบางคน กับเรื่องบางเรื่องเป็นไปได้หมดนะไพ่หกถ้วยนี่ คือไพ่พลังงานแห่ง คนเก่าเพื่อนเก่ารักเก่าครั้งเก่า คนใจดีกับคุณนะคุณจะมีคนมาใจดีกับคุณนะชาวแรนดอมชาวเราในครั้งนี้นะ ปัญญาเห็นไหมคะเป็นไพ่หนึ่งดาบหนึ่งเหรียญ หนึ่งไม้คือความสุดมันเป็น111นะ111 13และ13ตัวนะเห็นไหมคะ111หนึ่งไม้หนึ่งเหรียญ เนี่ยทุกสิ่งนะปัญญาของคุณจะนำพาหมดเลยนะความสำเร็จ ประกอบกันนะการลงมือทำการเป็นผู้ปฏิบัติทุกสิ่งนะจะได้จากการที่เธอเป็นผู้คิด และลงมือปฏิบัติลงมือทำปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอคุณเชื่อในการ เปลี่ยนแปลงคุณเชื่อในการเป็นผู้ปฏิบัตินะให้เธอเชื่อในการลงมือทำเธอจะได้รับความสุขความสำเร็จ เป็นมั่นคงเป็นแน่แท้ถึงที่จะได้ต่อจากนี้คือไพ่เห็นไหมคะราชินีเหรียญ สี่ไม้เท้าความสำเร็จเข้ามารัวๆนะการเงินคุณจะมีโชคลาภทางการเงิน ทั้งทรัพย์ คุณจะได้รับมรดกสิ่งใดก็ได้นะภายบ้านรถที่ดินนี่คุณจะได้รับแบบบางสิ่งบางอย่าง จาก ผู้ที่จะมามอบให้คุณนะ เป็นมอบให้คุณเหมือนกับโชคชะตาฟ้าลิขิตนะ สิ่งใดที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณจากนี้ มันถูกกำหนดมาแล้วเพื่อคุณนะ ความสำเร็จรอบด้านนะ บ้านรถที่ดินคนรักสิ่งใดก็ได้เธอจะได้ทุกสิ่งนะเธอจะได้สิ่งที่มันถูกลิขิต ชีวิตบันดาลชักพามาให้คุณนะเป็นไพ่ High Priestess High Priestess และไพ่ Hierophant ปัญญา ครูคุณจะมีปัญญาเป็นผู้รู้ คุณจะตื่นรู้ทางภายในนะ คุณจะอารมณ์ดี คุณจะมีความสุข คุณจะรู้ว่าทุกข์ก็มันมีอยู่ แต่คุณก็สามารถจะมีสุขได้ พลังของคุณจะก่อเกิด เป็นตัวตนของคุณที่มีความสุข เป็นความมั่นคงทางปัญญา ทางความคิดทางจิตวิญญาณของคุณ คุณรู้ว่าไม่มีใครสร้างความสุขให้คุณได้ คุณนี่เป็นผู้ต้องสร้างความสุขให้ตัวเอง คุณต้องเป็นคนที่เห็นสัจธรรม เห็นโลกแห่งความเป็นจริงนะ การที่คนเราจะมีความสุขในความทุกข์มันคือของขวัญนะ การที่คุณจะเป็นของขวัญ คุณจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ต่อจากนี้ให้เธอเป็นความสุข เธอเป็นความสำเร็จ เธอเป็นความรู้ เธอจะมีครู เธอเป็นศิษย์มีครูนะ และคุณก็มีเซนส์ทุกสิ่งทุกอย่างคุณอาจจะเป็นคนที่สามารถจะอ่านใจผู้คนได้ เธออาจจะเป็นไพ่แห่งครูบาอาจารย์ เป็นสิ่งที่คุณจะมีลูกศิษย์ลูกหาสิ่งใดก็ได้นะ คุณอาจจะเป็นนักโหราศาสตร์ เป็นหมอดู เป็นได้นะ ได้ทุกสิ่งเลยนะ เป็นไพ่ เพราะมีไพ่ High Priestess แล้วก็ไพ่ Hierophant นี่ ถ้าเธอจะมีคู่ คุณก็จะพบคู่พรหมลิขิตนะ ไพ่หกถ้วย นี่คือสิ่งที่มันคู่ควรนะ สิ่งใดที่คุณจะได้ต่อจากนี้นะคะ ชาวแรนดอม ขอให้คุณรู้ว่าสิ่งนั้นทุกสิ่งทุกสรรพสิ่งถูกกำหนดมาแล้วเพื่อคุณนะ ไพ่ราชินีเหรียญ ไพ่สี่ไม้ คุณมีเป้าหมายสิ่งใด คุณจะรู้ว่าสิ่งใดที่เข้ามาชีวิตคุณต่อจากนี้ มันเป็นสิ่งที่ถูกลิขิต มันเป็นสิ่งที่คุณลงมือทำ คุณใช้ปัญญา คุณใช้ความรู้ คุณใช้ความสามารถ มันเกิดมาเพื่อเติมเต็มคุณนะ มันเห็นไหมคะไพ่จะติ๊กทุกสิ่งทุกอย่างถูกลิขิตมาแล้วนะ ว่าสิ่งนี้มันต้องเกิดมาเป็นของคุณ คนคนนี้ใครก็ได้ การเงิน การงาน คนรัก บ้าน รถที่ดิน ทรัพย์สิน เข้าแหวนเงินทองสิ่งใดก็ได้ต่อจากนี้ มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นความสำเร็จ มันเป็นสิ่งที่ใช่ของคุณ คุณอย่าหวั่นไหว ให้คุณเป็นความสุขของตัวคุณเองก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะหลั่งไหลเข้ามานะ ในชีวิตของชาวแรนดอมในครั้งนี้นะคะสำหรับคลิปนี้โค้ชนัทก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นฝันกำลังใจให้โค้ชนัทแล้วก็เป็นฝันกำลังใจให้ตัวตนของคุณนะ ความสุขไม่มีใครสร้างให้คุณได้ สุขทุกข์คุณเท่านั้นเลยเป็นผู้ลิขิต ใครอาจจะว่าร้ายพูดให้คุณทุกข์ใจสิ่งใดก็ได้ เมื่อคุณไม่รับ คุณไม่โฟกัสมันก็เป็นแค่ลมปาก เป็นแค่สิ่งที่เข้ามาทดสอบคุณนั่นเองนะ เป็นบทเรียน เป็น การที่คุณจะใกล้ก้าวข้ามผ่านความทุกข์ความยากทุกสุขคุณก็รู้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้คุณนัทก็ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ